ฉันมองว่าพรรคก้าวไกลนะพรรคก้าวไกลต้องออกมาหยุดม็อบได้แล้วล่ะเพราะมันเป็นม็อบที่ฉันใช้ว่าม็อบกระเลวกระลาดมากเลยนะ คนเราเพื่อนไม่คบต้องสำรวจตัวเองค่ะเพื่อนไม่คบเพราะอะไรเพื่อนไม่คบเพราะเราตัวเหม็นคุณสมบัติไม่พร้อมคิดแต่จะคุกคาม ดิฉันบอกให้เลยนะคุณเป็นรัฐบาลไม่ได้หรอกค่ะไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหนฉันว่าคุณไปยืนฝ่ายค้านโง่ๆหรือไม่ก็ยุบพรรคไปเลยไปน่ารำคาญค่ะ
จากกรณีเมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมาที่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้มีการนัดหมายจัดกิจกรรมคาร์ม็อบลงถนนมุ่งหน้าพรรคเพื่อไทยแห่ขันหมากยื่นรายชื่อประชาชนหนุน แปด พรรครวมจับมือกันให้มั่นจนสวหมดอำนาจทำให้เกิดการจราจรติดขัดต่อมาเมื่อพรรคเพื่อไทยมีการแถลงถอนตัวจากพรรคก้าวไกลเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลใหม่ย้ำไม่แก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสองและระบุการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วมทำให้ดอมส้มผ่านบุกพรรคเพื่อไทยจุดไฟเผาหุ่นและแสดงความไม่พอใจ ต่อมาพบว่ามีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่เห็นม็อบลงถนนจึงออกมาอัดคลิประบายความในใจโดยบอกว่าม็อบเกลื่อนเมืองเลยในกทม ม็อบคุณออกมาทำไมคะคุณออกมาเพื่อด้อมส้มออกมาเพื่อก้าวไกลอย่างนี้หรอออกมาไล่สวออกมาด่าสวกลางถนนอย่างนี้หรอคะบางช่วงบางตอนก็ด่าเพื่อไทยฉันมองว่าพรรคก้าวไกลต้องออกมาหยุดม็อบได้แล้วล่ะเพราะมันเป็นม็อบที่ฉันใช้ว่าม็อบกะเลวรากมากเลยนะก้าวไกลคุณต้องหยุดนะคุณต้องชี้แจงให้ด้อมส้มคุณฟังว่าคุณไปไม่รอดไปไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรเหตุผลด้วยตัวพ่อพิธาของคุณเนี่ยโดนเรื่องหุ้นสื่อ ไอ ที วี ที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยอยู่นะคะโดนเรื่องนโยบายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ไม่สอดคล้องกับความมั่นคงของชาตินะแล้วคุณจะมาอะไรพูดถึงทุนจีนทุนสีเทาพูดถึงทุนผูกขาดอะไรขึ้นมาอีกคุณโอ้โหคุณไปโน่นไปใหญ่ไปโตคุณไม่เคยอยู่อยู่ให้มันตรงประเด็นนะคะประเด็นอยู่ตรงไหนประเด็นคือเรื่องส่วนตัวคุณสมบัติส่วนตัวของคุณไม่ผ่านประเด็นคือมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีใครอนุญาตให้คุณแก้ไม่มีใครอนุญาตให้คุณแตะต้องค่ะเพราะเป็นกฎหมายที่คุ้มกันในหลวงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน สิบสี่ ล้านเสียงใครไปรับปากคุณคะคุณเลิกเหอะวาทกรรมรับปากไว้ สิบสี่ ล้านเสียงน่ะไม่มีหรอกค่ะและที่ออกมาเดินอยู่บนถนนอย่างนี้เกะกะมากค่ะถ้าคุณจะเป็นคณะรัฐบาลนะถ้าคุณอยากเป็นคุณต้องลดความขัดแย้งไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้อะไรแล้วคุณตะบี้ตะบันอยากให้คนออกมาขัดแย้งเพื่อคุณอันนี้พวกคุณใจร้ายค่ะคุณนั่งห้องแอร์ดูคนออกมาเย้ยวๆขัดแย้งเพื่อคุณอย่างนี้หรอออกมาตะโกนด่าสวท่านอย่างนี้หรอมันใช่เรื่องหรอ ตอนนี้เป็นการตัดสินใจภายใต้ของเพื่อไทยว่าเขาจะเดินต่อกับคุณหรือเปล่า ถ้าเขาไม่เดินต่อกับคุณ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าให้ร้ายกล่าวโทษเขา คนเราเพื่อนไม่คบต้องสำรวจตัวเองค่ะ เพื่อนไม่คบเพราะอะไร เพื่อนไม่คบเพราะเราตัวเหม็น คุณสมบัติไม่พร้อม คิดแต่จะคุกคาม เพื่อนอยากขับเคลื่อนเศรษฐกิจปากท้อง แต่หันมาดูคุณ ถ้าเอาคุณไปด้วย คุณจะยังแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วเพื่อไทยเหน็บคุณไปด้วย แล้วเดี๋ยวก็ไม่มีใครยกมือให้อีก ประเทศชาติก็เดินหน้าต่อไม่ได้ คนเราถ้าเพื่อนไม่คบนะ อย่าหมกมุ่น อย่าลามปามว่า อย่าหาเหตุว่าทำไมเพื่อนไม่คบ ต้องรู้ตัวค่ะ ถ้าเพื่อไทยเขาจะสลัดคุณ อันนั้นฉันมองเลยนะ ว่าทำได้โดยชอบธรรม คุณไม่ต้องมาอ้างว่าก่อนที่คุณจะจัดตั้งเอาเพื่อไทยมาเป็น เอ็ม โอ ยู คุณไม่ต้องมาอ้างค่ะ เพื่อไทยเขามีสิทธิ์ที่เขาจะเลือกคุณหรือไม่เลือกคุณ แล้วคุณไม่ต้องกลัวเลยนะว่าเหลืองกับแดงจะผสมกัน หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าใครจะเดินหน้าประเทศไทยเขาต้องยึดความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ ไม่ใช่พวกคุณที่เอาแต่ความถูกใจ เลือกตั้งไปแล้วก็ไม่แล้วมัน อ้างประชาชนอีก ให้ประชาชนด้อมส้มโง่ๆลงถนนเพื่อคุณอย่างเนี้ย ฉันบอกเลยนะ คุณเป็นรัฐบาลไม่ได้หรอกค่ะไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหน ฉันว่าคุณไปยืนฝ่ายค้านโง่ๆ หรือไม่ก็ยุบพรรคไปเลยไป น่ารำคาญ และก็พบว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ เช่นบอกว่า พูดถูกมากๆค่ะ พูดได้ถูกต้องแล้วครับพี่น้อง พูดถูกใจมาก สุดยอดครับ มันต้องแบบนี้จัดไป ก้าวไกลหรือก้าวร้าว